มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ มีพันธกิจต่างๆในพื้นที่ภาคใต้จำนวนมากค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้มีการแถลงข่าวเตรียมศึกษาวิจัยแนวทางในการแก้ปัญหาปากร่องน้ำบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เพื่อที่จะเป็นแนวทางการฟื้นฟูชายหาดและทรัพยากรทางทะเล หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากสึนามิเมื่อปี 2547 โดยการแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลชื่นจิตสิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภาสเมืองจันทบุรี รองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการชุมชนสัมพันธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.มิตรชัยจงเชี่ยวชาญผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนมากค่ะเข้าร่วมการแถลงข่าวโครงการทำการศึกษาวิจัยแนวทางในการบริหารจัดการปากร่องน้ำบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงา ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุมพลก็ได้เปิดเผยสำหรับการจัดทำโครงการในครั้งนี้ว่าชุมชนบ้านน้ำเค็มค่ะประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการประมงโดยใช้ร่องน้ำคลองตะกั่วป่าเป็นเส้นทางสัญจรและที่จอดเรือประมงตั้งแต่ปี 2547 ก็ได้เกิดคลื่นสึนามิในฝั่งทะเลอันดามันภัยพิบัติในครั้งนั้นก็ได้ทำลายระบบนิเวศเดิมของบ้านน้ำเค็มโดยคลื่นยัดก็ได้หอบสันดอนทรายเข้ามาในปากร่องน้ำทำให้ร่องน้ำตื้นเขินและเมื่อสันทรายซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นแนวกั้นคลื่นได้ถูกทำลายไปจากปัญหาดังกล่าวยิ่งมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและมีผลกระทบเป็นวงกว้างจนปัจจุบันค่ะในพื้นที่ดังกล่าวก็ได้เกิดตะกอนทับถมปากร่องน้ำขึ้นเป็นกองสูงโผล่ขึ้นเหนือน้ำซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการสัญจรทางน้ำตะกอนบางส่วนก็ได้ปิดทับหน้าน้ำท่าน้ำค่ะและท่าเทียบเรือจนไม่สามารถใช้การได้ นอกจากนั้นในช่วงหน้ามรสุมคลื่นยังกระโจมเข้าด้านในคลองตะกั่วป่าก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือประมงที่จอดหลบอยู่ด้านในและทำให้ป่าชายเลนบริเวณริมคลองตะกั่วป่าได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จากปัญหาดังกล่าวทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยศูนย์บริการวิชาการร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จึงได้ดำเนินการศึกษาวิจัยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2563 รวมเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 6 เดือนเพื่อที่จะเสนอแนวทางในการบริหารจัดการชายฝั่งบ้านน้ำเค็มโดยการสำรวจสมุทรศาสตร์เพื่อฟื้นฟูบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงาเสนอเป็นแนวทางในการบริหารจัดการร่องน้ำรวมถึงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลค่ะ
เราได้รับหนังสือนะครับจากทางจังหวัดพังงานะครับในเรื่องความเดือดร้อนในพื้นที่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อเราได้รับหนังสือแล้วเนี่ยเราก็ปรึกษานะครับมหาวิทยาลัยก็ได้ร่วมกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับปรึกษาหารือกันว่าในงานวิจัยดังกล่าวเนี่ยเรามีบ้างหรือไม่ในการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งปรากฏว่าในงานวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเรามีนะครับเมื่อเรามีเนี่ยเราก็เลยงานวิจัยที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยครับประมาณศึกษาโดยการศึกษา ลองผิดลองถูกอยู่เป็นเวลาถึง10 กว่าปีนะครับในการลงมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า เราก็ดูกันแล้วเป็นไปได้ครับ แล้วก็ครั้งแรกก็คืออาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับคืออาจารย์พยอมได้ลงไปครั้งแรกในพื้นที่ก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร หลังจากนั้นตัวผมเองนะครับก็ลงไปดูในพื้นที่ด้วยว่าจะทำให้ได้หรือไม่อย่างไร ก็มาดูกันแล้วก็เรานั่งประชุมกัน ปรากฏว่าเราก็ ตัดสินใจกันว่าเราจะต้องลงไปช่วยในพื้นที่ โดยเราอาจจะต้องเอามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเป็นที่ตั้งนะครับในการทำงานของเรา และเราคิดว่าในการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยเราจะการเป็นการแก้แบบโดยบูรณาการทั้งทุกภาคส่วนนะครับอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเรื่องนี้ แต่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราจะพยายามทำให้ได้นะครับก็คือโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถาบันการศึกษาเป็นตัวนำในการที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวโดยเอาวิชาการเข้าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีส่วนราชการ ส่วนภาคเอกชน ส่วนภาคประชาชน แล้วก็สสในพื้นที่นะครับเข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นส่วนสำคัญมาก และในครั้งนี้นะครับเราจะเป็นการศึกษาวิจัยก่อนในเบื้องต้น คือภายในเดือนตุลานะครับจนกระทั่งจนถึงปีหน้านะครับจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ในการจะวิจัยเบื้องต้นว่าเราจะต้องแก้ปัญหา 1 2 3 4 อย่างไร โดยมีเป้าหมายชัดเจนก็คือในเรื่องของความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ครับ
ขณะที่ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์พยอมรัตนมณีค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาโยธาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ศึกษาวิจัยในเรื่องดังกล่าว มีแนวทางแก้ไขมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมทรายจากเมืองเก่าในพื้นที่กว่า 100 แห่ง มาเติมบริเวณที่หาดทรายที่หายไปค่ะ รวมทั้งการนำปะการังเทียมที่มีลักษณะเป็นรูปทรงโดมฐานเปิด ไปวางไว้ในแนวที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมที่เพื่อที่จะชะลอความรุนแรงของคลื่น ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการนำปะการังเทียมไปทดลองใช้ในหลาย ๆ ที่ก็ได้ผล ซึ่งนับว่าปะการังเทียมที่มีโครงสร้างที่สามารถสลายพลังงานคลื่นได้มากที่สุด มีความมั่นคง มีเสถียรภาพแข็งแรงมากที่สุด สามารถป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งได้ดี สัตว์น้ำอย่างกุ้งหอยปูปลา สามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้มากที่สุดด้วย ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์พยอมกันค่ะ เกี่ยวกับการดำเนินการในครั้งนี้ค่ะ
แนวทางที่พอจะเป็นไปได้ก็คือการ เสริมหาดนะครับไม่ทัศนอุจาดแล้วก็ไปวางปะการังไว้ข้างหน้า นะเพื่อที่จะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาตินะฟื้นฟู ระบบนิเวศทางทะเล และก็สลายพลังงานคลื่นนะครับ แนวทางนี้เราได้ประชุมแล้วเมื่อ 2557 นะครับที่จริงเรื่องราวนี้มันมีมาหลายปีแล้วละ ครั้งนี้เราจะไปทำเพื่อที่จะแปลผลจากงานวิจัยให้เป็นรูปธรรม นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางก็คือ เอาทรายไปวางฟื้นฟูสภาพหาดที่มันเสื่อมโทรมแล้วให้เม็ดทรายนั้นคงอยู่เราก็เอาโดมไปวางข้างหน้านะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะทำรอบนี้ศึกษา6 เดือนแต่ที่จริงแล้วข้อมูลเราเก็บมาแล้ว10 กว่าปีแต่เราเก็บมาตั้งแต่ 2547 นะเก็บมาประมาณตั้ง 14-15 ปี ท่านเลยทำให้งานวิจัยเราบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมวิจัยแค่3 เดือน 6 เดือนจะเอาเงินตั้ง200 ล้านเลยเหรอข้อมูลคุณแน่นพอไหมที่จริงข้อมูลเรามีมากครับเราสะสมมาตั้งแต่ 2547 นะครับข้อมูลของอันดามันทุกจังหวัดเราสะสมมาตลอดนะครับ งบประมาณสำหรับหาดคึกคักประมาณ200 ล้านไทยบาทตอนนี้วางแผนก็คือ พันธกิจตรงกับกระทรวงท่องเที่ยวนะครับเราก็เลยคิดว่า ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติน่าจะขอที่กระทรวงท่องเที่ยว นะครับ ความเป็นไปได้ น่าจะประมาณสัก 99% โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการเอามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โครงการวิจัยที่เราทดลองในห้องแลบในคอมพิวเตอร์นั้นเราทำเสร็จสรรพมาตั้งแต่ 2553 เราวิจัยจนเรามั่นใจว่า แนวทางนี้พอที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งความเดือดร้อนของประชาชนได้